อืม อืม อ่า ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Gorroainor และในวันนี้ตัวที่เราจะเล่นนั้นก็คือ support จอมดึงแกรกไงเล่าเฮ้ยเฮ้ยแกรกไม่ได้ทำเสียงงั้นไม่ใช่เหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ ข้าคือแกรก และ ข้า กำลัง รอการกลับมาเพื่อดึงพวกเจ้ามากินให้หมด ข้าคือแกรกไง แกรกผู้ หิวโหยไม่เคยอิ่ม <laughs>
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
อะไรนะ อืม แกรกไม่เคยหิว และแกรกก็ไม่เคยอิ่ม ให้สรุปมึงไม่เคยอิ่มหรือมึงไม่เคยหิววะ แกรก กินได้ทุกอย่าง แกรกหิว เฮ้ยเฮ้ยนี่ขอกินหมึกหน่อยนี่หมึกหมึกนี่ไอ้หมึกโอ้ยโอ้ยอย่า ทุเรนมานี่ทุเรนทุเรนมานี่มามา เออเออเดี๋ยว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 แกรกขอถอยก่อนแกรกสู้ไม่ไหว อืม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 เออมึงดูฝ่ายตรงข้ามสิมันเอาแกรกตัวอะไรซูโม่เหรอฮะ เดี๋ยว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 แกได้ โดนกินแน่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวปลาหมึกเดี๋ยวแกได้กลายเป็นหมึกย่างเลยขอหน่อยนะไม่โดน สุดยอดเลย ทำได้ดีมากเลย ขอหน่อยเถอะขอหน่อยขอหน่อยนะนี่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 แน่นี่ขอหน่อยนี่ขอสักที ขอดึงหน่อยขอขอดึงหน่อยนี่นี่หมึกเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้เป็นหมึกย่างน้อยคอยใจเลยฮะ นี่นี่แน่อเลสเตอร์เอามันนี่นี่ เฮ้ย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  ดูฝั่งตรงข้ามสิเฮ้ยมันมีตัวดึงอ่ะแกรกอ่ะนี่นี่มานี่เลยมาตายซะนี่ตายซะตายไม่ตาย ตายซะนี่แน่ตายซะมามาสิมา มาเลยมามานี่มา อืม แกรกไม่เคยอิ่ม แกรกอยากจะกินอีกอยากจะดึงอีก อย่านะ อย่าดึงหมึกน้อยนะหมึกน้อยไม่เกี่ยว อืม หมึกน้อยมาสิเดี๋ยวจะดึง เนื้อไม่โดนไอ้นิดเดียวตายซะ สวยมากแวนทำได้ดี ข้ากินไม่เคยอิ่มอยู่แล้วข้าหิวอีกแล้วเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แต่ข้าต้องทำยังไงดี เออเอออันนี้ก็ปลามาจังเลย เอออืมอืม ขอคลิปหน่อยนะ เอ๊ะแกเห็นใคร ดึงไม่โดน ได้ยังไงกัน เป็นไปไม่ได้เฮ้ยเสียงหวอใครมาเนี่ยฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามเสียงหวอใครมารับ
ป้อมเลน Dark ของเรา
ไม่รู้ไฟไม่เกี่ยวกับพวกเรานี่ขอเปิดอติหมึกน้อยคอยใจข้าไม่ใช่หมึกน้อยคอยใจอีกแล้ว ข้าจะใส่ทุกคน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มานี่แกขอดูดหน่อยนี่นี่แน่นี่ขอดึงหน่อยขอดึงหน่อยขอดึงหน่อยครับขอขอดึงหน่อยนี่ตายซะนี่แพนด้าสวยมากย่ำกระหม่อมแม่งเลย ย่ำกระหม่อม เขาตายไปตั้งนานแล้ว ก็ดีกว่าไม่ย่ำไหมล่ะย่ำให้เขาตายไง ขอหน่อยนะขอหน่อยฮะฮะทุเรน
ป้อมเลน Dark
อ่าไม่เป็นไรทุเรนโดนล็อกอย่างนี้ก็สวยสิทุเรนนี่นี่แน่ มาอีกสิทุเรนมา มาสิทุเรนมามัน อ่ะไอ้หมึกใจเย็นหมึกน้อยคอยใจใครบังอาจเรียกข้าหมึกน้อยคอยใจนี่แน่ตายซะเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูโดนลูกระเบิด นิวเคลียร์จากไหนวะเนี่ยตกมาใส่หัวกู เอาสเละเลยเนี่ย เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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  เดี๋ยวได้เห็นดีกันอ่ะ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 หมึกย่างหมึกน้อยหมึกย่างโอ้กูกลายเป็นหมึกย่างไปแล้ว สวยงาม
เลนกลาง
แกรก
ระวังด้วย
ไม่เคยอิ่ม แกรกอยากกินอีก แกรกอยากจะดึงมาดึงหัวใจของเธอมาเป็นของแกรก มึงก็ได้แค่ดึงเขาไว้เท่านั้นแหละมึงไม่มีวันครองใจเขาได้หรอก
ป้องกันศัตรูหาย super creep กำลังถูกส่งออกไป
<laughs> ทำไมพูดแบบนั้นกับแกรกล่ะ ก็มึงไม่แต่ดึงเขาไว้มึงไม่มีทางได้หัวใจเขาหัวใจเขาไม่ได้เป็นของมึงฟังเอาไว้ซะ ไม่จริงใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวขอดึงหน่อยเถอะขอขอดึงหน่อยครับขอดึงหน่อยขอขอดึงละนะ ดึงนะจะได้ดึงหัวใจเธอมาเป็นของฉันไม่มีทางดูดดูดเข้าให้นี่แน่นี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 ่แน่นี่โอ๊ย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 นี่นี่แน่ อ้าหมึกย่างอีกแล้วหมึกย่าง
บัฟนะขอบคุณ
โอ้ยแกรกได้กินหมึกย่างแกรกดีใจ มาสิมามาสิ นี่แน่ นี่แน่ เอาเข้าไปมามา มาเลย นี่นี่อะอะแมงกุจิอะอะอะแมงกุจินี่นี่แน่ นี่ ได้กินแมงกุจิย่างแล้วอร่อยเหลือเกินอยากได้ยังไม่อิ่มยังอยากได้อีก
ของเราถูกโจมตี
ขอละนะ อยากได้อีก เออโรคจิตโรคจิตทาเช ไม่ <laughs> ได้กินตาจิแล้ว ไก่สามขาตาจิ
ทูเล
ไม่นะ
เลือดเหลือน้อย
แกรกกำลังจะลงไปช่วย แกรกลงมาแล้วนี่ นี่ นี่แน่ นี่ นี่แน่ นี่แน่ หลีกไปซะ อืมแกรกขอแล้วนะฮะ ตาโลกจิต <laughs> ตาโลกจิตตายแล้วเอาเลยแกรกเราต้องลุมมัน เออเออ มาทาจิมา มาช่วยแกรกตีป้อมมาเร็ว มึงเดินหนีไปเก็บเลือดทำไม โอ้แกรกขอโทษ มามามา มาสิมา มามานี่มามามา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อืม อืมมาสิมา มานี่ เฮ้ยล่าสุด ทิ้งแวนอยู่คนเดียวได้ยังไงวะพวกมึงอะฮะ ขอโทษแกขอโทษแกแค่มาช่วยทุกคนเอง นี่แน่นี่แน่นี่แน่อืม เออเออ เออไม่ได้แกดูดสิดูดนี่ว้าหมึกย่างย่ำกระหม่อมทีหนึ่งตายไปซะ อืมนี่แกช่วยตีป้อมนี่อืม โอ้ไม่โดนได้ยังไง แกขอละ โอ้ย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  แกรกตายได้ยังไงเนี่ยโอ้ยดูดจะดูดอยู่แล้วดูดไม่ได้แกรกตายซะแล้ว นี่นี่อ่ะอ่ะอ่ะ ลงจิตเคียนเคียนเคียนนี่เคียนเนี่ยเคียนเลยเคียนเคียนเคียน นี่เคียนไอ้ทาจิตายไปเลยนี่เคียนเคียนอ่ะทุเลนบะ damage นี่อ่ะอ่ะเออโดนจับอ่ะช่วยด้วยอ่ะอ่ะช่วยด้วย เออเออ เออ ลูกจิตได้ป้อม ไอ้ปล่อยแต่ลูกจิตตีป้อมได้ไงวะ อื
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ม แกขอโทษ นี่แหละ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อืม อะดึงไม่โดนแกรกขอโทษ ย่ำกระหม่อมนี่ย่ำกระหม่อมนี่อ่ะแกรกมึงแย่งกูแกรกขอโทษ นี่ดูดแกรกดูดเลยดูดดูดให้หมดแล้วจะดึงด้วยดึงมึงไม่มีทางดึงใจเขาได้หรอกเออต่อให้มึงดึงแม่นแค่ไหน พูดอย่างนี้กับแกรกได้ยังไงอ่ะ มันก็เจ๊งเพราะว่ามึงอ่ะดึงไม่เคยได้ความรักจากเขา และจำเอาไว้ด้วยว่ามึงดึงเนี่ยก็ดึงไม่ได้หรอก ไม่เป็นไรแกรก พร้อมจะดึง แม้ว่าเขาจะไม่มองก็ตาม แต่ยังไงสักวันแกรกจะดึงมาแล้วล็อกหัวใจของเขาเอาไว้ มึงก็พูดได้แค่นั้นแหละมึงก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีสุดท้ายอ่ะ นี่นี่ล็อกเข้าไปแกขอดูดดูดไว้อ้าเออเออ อ้าเออ นี่แน่ ฮาจิ เอามันฮาจิเอาโรคจิตโรคจิตนี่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 แน่นี่ย่ำกระหม่อมนี่นี่มานี่ซะดีๆนี่ลุงแมงกุจิขอกินหน่อย โทษฐานด่าเหรอด่าด่าไม่ให้มีหัวใจบด่าว่ากูดึงยังไงก็ดึงไม่ได้เขาอย่างนั้นเหรอฮะมาดึงมาให้ดึงซะดีๆนี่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 มามาเลยมา มาสิมา มามามาเลยมา มา สิมา อืมอ่า ดึงเองก็ดึงไม่โดนเพราะหัวใจไม่ได้อยู่กับมึงนะหัวใจเขาไม่ได้อยู่กับมึงมึงดึงเองก็ดึงไม่โดน อ้ายพูดแบบนี้อีกแล้วไอ้ดึงให้โดนนี่ดูดเข้ามาอีกนี่มันดูดเข้ามาให้หมดนี่นี่นี่เดี๋ยวไอ้ไอ้อย่าทิ้งกูสิไอ้ โอ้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 ล็อกไว้ล็อกไว้เครียดล็อกไว้แล้วก็เครียดเครียดเออ เออ เออเออไม่ไม่จริง เออ เออเออใครมาขี่รถแถวนี้เนี่ยฮะ ได้ยินเสียงไหมเนี่ยหมอยังอ่ะแวนอันติว้าวอ้าวแวน ทำไรเอ้ยเอ้ยอ่ะขอซอยนะครับผมซอยนะครับผมขอซอย นี่เนี่ยซอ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 ยนี่มึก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 นี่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 อ่ะอ่ะอ่ะเออเออ เวียนเอ้ย ขอก่อนนะครับขอก่อน ฮาจิเอามันฮาจิ นี่ย่ำกระหม่อมเข้าไปตายไปซะนี่ อืม แรกกินเท่าไหร่ก็ไม่เคยอิ่ม ได้เลยครับทาจิเดี๋ยวกำลังไปครับ แกรกกำลังไป นี่ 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 อืม ไอ้พอรอดูสิเมื่อไหร่มันจะดึงโดนหัวใจของเขาเนี่ยดึงยังก็ดึงไม่เคยโดนหัวใจเพราะยังไงเขาก็ไม่ใช่ของมึงอยู่ดีแหละ พูดอย่างนี้มันยอมได้สักที่ไหนนี่นะมันมานี่ ใครพูดนะมึงน้อยคอยใจฮะอ่าผมเปล่าพูดครับ ผมเปล่าพูดผมเปล่า แล้วใครพูดเมื่อกี้ใครบังอาจพูดว่า ดึงยังไงก็ดึงหัวใจเขามาไม่ได้ใครบังอาจพูด บอกมาซะดีๆโรคจิตเหรอ เปล่าโรคจิตเปล่านะด้วงเหรอ เปล่าด้วงไม่ได้พูด นี่ไง นี่คือชัยชนะ ที่ไม่อาจครอบครองหัวใจของใครได้ แกรกอยากร้องไห้ ยังไงก็ขอฝากคลิปวิดีโอคลิปนี้ด้วยนะครับ ยังไงขอทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้รับชมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ